สอนให้ลูกค่ะ ตัดสินใจเป็นคนเก่ง
โอ้
ครูใช้คำว่าตัดสินใจเลยนะ
อืมครับ
พี่โจ มันไม่ใช่แค่บอกว่า เออ เป็นคนเก่งก็ดีเป็นคนเป็นคนเก่งก็ได้
ไม่เป็นก็ไม่เป็นไร เป็นคนดีก็พอ
เออ อื้อหือ
<laughs>
คำนี้แบบ รู้ไหมว่า กำลังจะพูดเรื่องนี้เลยอ่ะ แล้วแบบพี่โจก็แบบว่าคือเราเราอยู่ด้วยกันทั้งวันอะเนาะ
เออ ครับ
เวลาคุยอะไรเวลาแบบครูเรียนอะไรมาใหม่ๆเงี้ยครูก็จะมาแบ่งปันเขาก่อนแหละ ก่อนที่จะมาใช้กับลูกเงี้ยบอกเฮ้ยเนี่ยพ่อวันนี้ฉันเรียนเรื่องนี้มานะเรื่องนี้มานะอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ว่าเวลาแบบเราพูดอะไรมันก็เหมือนกับแบบทันกัน อย่างเมื่อกี้คำเมื่อกี้เนี่ยเตรียมเลยว่าเดี๋ยวจะมาพูดตัดสินใจเก่ง
อ่า ครับ
คำว่าตัดสินใจ มันไม่ได้มีความหมายว่าเป็นก็ได้ ไม่เป็นก็ได้
อืม
มีที่ว่างสำหรับคนธรรมดาไหม
โอ้ไม่มีผมเนี่ยเป็นตัวแทนคนธรรมดาเลยนะ
เออ
เคยเป็นคนธรรมดามาโอ้โหแทบจะตลอดชีวิตอะนะฮะใช้ชีวิตอย่างยากลำบากละกันเพราะว่าอะไรพอเป็นคนธรรมดาแล้วเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
มันมันโอกาสที่จะก้าวหน้าเนี่ยมันมีน้อย
อืม เราน่าจะได้ยินคำเนี้ย ประโยคเนี้ย ไอ้ที่บอกว่า ไม่ต้องเก่งก็ได้ลูก ไม่ต้องเก่งก็ได้ลูก เป็นคนดีก็พอ ซึ่งก่อนเหมือนเราเชื่อนะ
อู้ได้ยินยันในบ้านเลยนะ
เมื่อก่อนเหมือนเราเชื่ออ๋ออ๋อเหรอเหรอโอเคโอเค
ผู้ใหญ่ในบ้านก็พูดผู้ใหญ่ในบ้านก็พูด
โอเค
อ่า
คือว่าเป็นประสบการณ์ตรงใช่ไหม
พูดพูดพูด
มันเหมือนกับว่าเราได้ยินจนเราเชื่อไปเลยว่าเป็นคนเก่ง แล้วจะไม่ดี มันไม่มีที่ยืนสำหรับคนธรรมดา
อืม
เป็นคนเก่งแล้วดีได้ไหม
ดีได้
อันนี้คือเป็นได้แน่นอน
เป็นได้แน่นอน
เป็นคนเก่งแล้วไม่ดีได้ปะ
ก็ได้
เป็นคนไม่เก่งแล้วดีได้ปะ
ก็ได้
เป็นคนไม่เก่งแล้วไม่ดีด้วยได้ปะ
ได้
เพราะฉะนั้นมันไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยสำหรับตัวแปรสองตัวนี้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดสินใจเลือกได้ ทำไมเราจะไม่เลือกเป็นคนเก่งล่ะ
อืม
แล้วบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวกลัวลูกเก่งแล้วจะเครียดแล้วจะไม่มีความสุข
อืม
ถามหน่อย คนเก่งกับคนธรรมดา ใครมีความสุขได้ง่ายกว่า
เอาคุณเก่งนะครับ
ทำไมอ่ะ
อ้าวเพราะเวลาเก่งเนี่ยมันมีโอกาสได้รับเหรียญรับถ้วยได้รับคำชื่นชมได้รับรางวัล
เออ ทำไม อืม อ่า
เยอะแยะไปหมดเลย
ได้รับการยอมรับ
ได้รับการยอมรับ
รวมถึงรางวัลที่เป็นตัวเงินด้วย
ทั้งตัวเงินทั้งเกียรติบัตรทั้งเหรียญทองทั้งถ้วยรางวัลมันมากมายมหาศาล
ถูกต้องไหม อืม เออ
นะฮะ
แล้วคุณอยากจะบอกว่า จริงๆแล้ว ที่ผู้ใหญ่เขาอาจจะกลัวว่าลูกจะกดดัน
อืม
กลัวว่าเป็นคนเก่งแล้วจะไม่มีความสุข แสดงว่าคนคนนั้น ไม่รู้จัก ว่าการทำงานที่รักคืออะไร
อืม
ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมคะทุกคน
โอ้โหเป๊ะ เป๊ะเป๊ะ
คนที่พูดคำนั้นว่าไม่ต้องเก่งก็ได้ลูกเป็นคนธรรมดาก็ได้ที่มีความสุขก็พอ
อืม
เอาความสุขก่อนลูก แสดงว่าคนคนนั้น ไม่รู้จักการทำงานที่รัก เพราะเมื่อไหร่ที่คุณทำงานที่คุณแบบ
อืม
คุณมีใจอะ
มีความสุขที่ได้ทำ
แค่ได้ทำก็มีความสุขแล้ว
พร้อมที่จะตื่นมาทำพร้อมที่จะอดหลับอดนอนทำ
อืม ใช่ แล้วอีกอย่างครูอยากบอกว่า
อืม
ถ้าคุณไม่มีความสุขกับกิจกรรมนั้น หรือการทำสิ่งใดก็ตาม
อืม
คุณเก่งยากมาก
มันทรมานนะ
จริงป่ะพี่โจ
โอ้จริงจริงอันอันนี้จริงอันนี้จริง
จริงป่ะ มันเก่งยากมากแม้ถ้าคุณไม่มีความสุขกับงานนั้น
อ่ะผมผมยกตัวอย่างแล้วกันเอาเอาณปัจจุบันชี
อ่ามายกตัวอย่างเลย โอ้ คอมเมนต์มาเยอะมาก
เอาณปัจจุบันชีวิตผมแล้วกันนะครับคือผมก็เป็นคุณพ่อลูกสามอะเนาะ
พี่โจยกตัวอย่างอ่า ค่ะ
ผมก็จะอ้วนตาม เอ่อตอนเรียกว่าอะไรตอนตอนตอนคุณครูเอวาเนี่ย
เออ
ท้องน้องคนแรกเนี่ย
อ่า
ผมก็น้ำหนักตัวผมก็ไล่ตามครูเอวาไปเรื่อยๆไงเพราะว่าเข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 ามีน้องใหญ่ขึ้นใช่ไหม
<laughs> เราเราจะชวนเขากิน
อ่าเขาเขาจะชวนกิน
ชวนเขากินเป็นประจำ
คุณครูจะชวนกินทุกวันแหละว่าไปกินขนมหวานไปกินไอติมกินนู่นกินนี่กินนั่น
เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่
คือเราก็แบบว่านะ เราเราเรา
รักเมีย
เอ
รักเมียแหละดูออก
อ <laughs> ก็เลยกลายเป็นคนอ้วน
เออ
คนที่สองมีลูกคนที่สองก็เหมือนเดิมก็ไปกิน
คืออย่างนี้ค่ะ คือตอนแบบว่าท้องเนี่ย ตอนตอนเอ่อตอนท้องอะนะคะ เราก็ชวนเขาไปกินใช่ไหมเราก็ชอบกินนู่นกินนี่กินจุบจิบอะไรเงี้ยตามภาษา
อืม
เสร็จปุ๊บพอเราคลอด เราก็ให้นม พอให้นมเนี่ยมันลงเร็วมาก
<laughs> มันเจ็บนะ
คือมันลงเร็วมาก แล้วจนเขาบอกว่า เธอเธอ ขอฉันให้นมบ้างได้ไหม
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าไอ้ที่มันค้างอยู่ที่เขาเนี่ย
ไม่รู้จะให้ใครอ่ะ
มันไม่ออก
ก็ไม่รู้จะให้ใคร
เออมันไม่ออกไปเลยเออ
อ่าก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อพอเราอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเนี่ย
อืมอืมอืม
มันก็กลายเป็นคนธรรมดาที่แบบว่าดูแย่
ดูแย่อืมอืมอืม
ดูแย่นะ คือเขาเรียกความมั่นใจตัวเองแล้วกันมันก็ลดลงลดลงลดลดลงเรื่อยๆ
อ่า ค่ะ
จนแบบเรียกว่าน่าจะติดลบด้วยอะ
เออ
จนแบบโอเคช่างมันเถอะเราคงทำอะไรไม่ได้ละชีวิต
เออ จำนน
ยอมจำนนต่อสิ่งที่เป็นก็คือว่ายอมเป็นคนที่แบบธรรมดาไป
เออเออ เออ
อ้วนไปหัวล้านไป
เออ เออ
ลงพุงไป
อันอันนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
อันนี้ดีขึ้นแล้วนะตอนแรกนี่ไปเยอะกว่านี้นี่กลับมานี่อันนี้กลับมาเยอะแล้ว
<laughs> อันนี้ไปเยอะจริงจริงจริง จริงจริงๆอันนี้เขาเขาก้าวหน้ามากในเรื่องนี้
นะฮะ แล้วพอมา ช่วงช่วงสักต้นปีมั้ง
เดี๋ยวที่เธอ
นะ
เธอ อันนั้นน่ะฉันจะเล่าไว้ข้อสาม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เราเรานิดนึง
เดี๋ยวเรานิดนึงแล้วกันว่า พอเราตัดสินใจเป็นคนเป็นเป็นเป็นคนเก่งเนี่ย
เออ ค่ะ อืม
เราก็จะแบบพอตั้งเป้าหมายได้ปุ๊บว่าจะเก่งเรื่องอะไรอ่ะที่ครูเอวาพูดถึงเมื่อกี้ว่า
ค่ะ อืมอืม
มันต้องโดดเด่นต้องเก่งอะไรสักอย่างหนึ่งอย่ายอมเป็นคนธรรมดา
ใช่ เนี่ยจริงๆแล้วพี่โจอ่ะยกตัวอย่างเรื่องสุขภาพดีมาก
อืม
แต่จริงๆแล้วมีอีกหลายตัวอย่างเลยนะที่พี่โจเขาเป็นคนเขาทำเนี่ยก็คือว่าเมื่อก่อนเขาบอกว่าเขาไม่เก่งบัญชี อ่าเขาบอกเขาไม่เก่งบัญชีแล้วเขาก็บอกว่าไม่ยอมทำยังไงก็ไม่ยอมทำ
<laughs> อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ถามอะไรก็ไม่เคยรู้เรื่องแบบตอบเป็นตอบอะไรก็ไม่ได้ดูตัวเลขไม่เป็น
อ่าฮะ
แต่เมื่อเขาบอกฉันตัดสินใจเก่ง
อืม
แค่นั้นน่ะ หลังจากนั้นเป็นไงตอนเนี้ย
โอ้ตอนนี้ทำไงดีเราต้องเก่งให้ได้ก็โทรถามน้องที่บริษัทเออโปรแกรมบัญชีนี่แหละ
เออ ใช่
เออเราก็บอกว่าน้องพี่พี่ขออนุญาตถามนะบอกพี่บอกเลยนะว่าพี่ไม่รู้เรื่องบัญชีเลยนะ
อืมอืม เออ
ขอให้ใจเย็นๆกับพี่นะ
เออ
ขอขอความกรุณาเมตตาพี่แบบโอ้โหอ่อนอ่อนโยนมากแบบขอความเมตตาเลยอ่ะแบบช่วยสอนเออบางทีก็เรียกตัวเองว่าลุง
อ่อนโยนหน่อย
<laughs> คือให้เขาเมตตาเยอะไง
เออ
เออจนเขาก็เมตตาจริงเขาก็สอนจนเราใช้โปรแกรมทุกเอาฟังก์ชันใช้ครบทุกฟังก์ชันได้
อืม เออ แล้วตอนนี้เป๊ะ
โอ้ตอนนี้แบบว่า
เป๊ะเวอร์
จะจะให้ทำอะไรบอกในโปรแกรมเนี้ยทำได้หมด
แล้วถ้าเธออ่ะไม่ หาไม่หาให้เจอว่าความสุขในการทำโปรแกรมนั้นอ่ะ มันเป็นยังไงอะเธอจะสามารถเก่งได้ไหม
อืม โอ้ไม่ได้
มันไม่มีทางนะเพราะฉะนั้น
อืม
คุณอย่ากลัว ว่าถ้าลูกเป็นคนเก่งแล้วเขาจะไม่มีความสุข
อืม
เพราะจริงๆแล้วถ้าเขาไม่มีความสุขกับกิจกรรมนั้น เขาไม่มีทางเก่งได้เลย มันยากมากที่จะเก่ง
อืม
ถ้าปราศจากความสุขเพราะฉะนั้นค่ะ การที่เราสอนเขาว่าหนูตัดสินใจเป็นคนเก่งไปเลยลูกนอกจากผลลัพธ์
อืม
ลูกเขาจะเป็นคนเก่งแล้ว เขายังภูมิใจในตัวเอง มั่นใจในตัวเองและคุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เขามีความสุขระหว่างการเดินทางอย่างแน่นอน ยังไงก็มีความสุขแน่นอน
อันนี้อันนี้ confirm นะ มีความสุขจริงๆเพราะทุกวันนี้พอเปิดบัญชีดูแล้วก็รู้ไงว่าเกิดอะไรขึ้นกับกิจการเรา
นะ ใช่
จากเมื่อก่อนนี่แบบว่า <laughs> อย่ามาถาม ไม่รู้จริงๆไม่มั่นใจ
แล้วมั่นใจไหม ตอนนี้สิ
อ๋อเมื่อก่อนเราไม่มั่นใจดิแต่ตอนนี้มั่นใจ
<laughs> เออ
ถามอะไรตอบได้
ภูมิใจไหม
นะภูมิใจสิประมาณนั้น
ภูมิใจไหม โอเคนะก็เรื่องนี้นะคะใครที่อยากส่งเสริมลูกให้เก่ง อย่างโดดเด่น ถึงแม้ว่าความเก่งของลูกอ่ะจะแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ก็ตามครูแนะนำนะคะให้ไปศึกษาในคลาสที่ชื่อว่า
อือฮึ
Your Kids Can Be Unique นะใครสนใจก็ทักแอดมินไปนะที่ inbox ของเพจนี้แล้วก็แจ้งว่า คลาส Unique กันแล้วกันอ่าแล้วก็ไปดูว่าครูสอนอะไรบ้าง
อ่าแล้ว แล้วบอกว่าครูเอวาให้ราคาพิเศษกับไลฟ์นี้แล้วกัน
<laughs> บอกว่าคุยว่ากับป๋าโจ้ให้ราคาพิเศษนะอ่าแล้วก็ไปดูไปถามแอดมินว่าครูสอนอะไรในคลาสนั้นและราคาพิเศษที่ให้คือพิเศษยังไง
นะ นะครับ เท่าไหร่ อ่าเท่าไหร่ยังไง
เพราะจริงๆราคาปกติมันก็คุ้มสุดๆอยู่แล้วมันก็ฟรีบวกกำไรสุดๆอยู่แล้ว
ไปคุยกันซะก่อนนะครับว่าคอร์สเนี้ยมันจะช่วยทำให้ลูกของคุณเนี่ยมันดีขึ้นยังไง
อืม ถูกต้อง
เหมือนกับที่ครอบครัวเราได้อยู่ตอนนี้
ถูกต้อง
จากจากชุดความรู้แบบนี้แหละ
ยูนิคยังไง
นะ
อ่านะ
อ่า